สวัสดีครับ พบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกสี่ วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่า เซ็ตพร้อมไปนะเซ็ตพร้อมขยับนะถือว่าเป็นปรากฏการณ์เขียวเล็กๆนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นย่านเอเชียต้องบอกเลยว่าปรับตัวลงกันทั่วหน้าบนเรื่องของความ กังวลนะครับเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ต้องบอกเลยว่าแหมทางฝั่งของยุโรปเองนะครับโดยเฉพาะทางด้านของเยอรมันเองก็มีการประกาศขยายเวลามาตรการการล็อกดาวน์ออกไปอีกหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็มีการห้ามทำกิจกรรมในที่สาธารณะในช่วงเทศกาล อีสเตอร์นะครับตรงจุดนี้เรียกว่า แหมความกังวลกังวลใจนี่กลับมาอีกระลอกหนึ่งตรงจุดนี้นะแต่ในแง่ของตลาดหุ้นบ้านเราต้องบอกเลยว่าแรงเก็งกำไรนี่เข้ามาในหุ้นไซส์กลางไซส์เล็กนี่หลายๆตัวตรงจุดนี้ถือว่าเกมหุ้นต้องบอกเลยว่ามีความร้อนแรงแล้วก็น่าจับตามองในขณะที่บทบาทของหุ้นตัวใหญ่นะครับต้องบอกเลยว่า ทรงๆตัวนะครับก็โดดเด่นเป็นบาง เป็นบางครั้งนะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้โหบวกกันแบบว่าเยอะแยะมากมายพยายามรักษาทรงรักษาโมเมนตัมตรงจุดนั้น นะครับซึ่งวันนี้เองทางด้านของ ปัจจัยในประเทศนะที่ประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.นะครับก็มีการประชุมออกมานำลงมติเป็นเอกฉันท์ให้มีการคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกว่าต่อปีโดยมีผลทันทีนะแล้วก็ยังมีการรักษาขีดความสามารถนะครับในการดำเนินนโยบายที่มีจำกัดนะเพื่อใช้ในจังหวะที่เหมาะสมและเกิด ประสิทธิผลสูงสุดนะครับเพราะมีการคาดการณ์นะครับการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยในปี สองห้าหกสี่ และปี สองห้าหกห้า เรียกว่ามาอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ และ สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับโดยว่าเป็นการขยายตัวต่ำกว่าประมาณการเดิมนะครับจากการที่ จากการปรับลดการคาดการณ์จำนวนของนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยระลอกใหม่นะครับโดยกนง.ก็มีการประเมินว่าเศรษฐกิจโดยรวมนะครับยังคงขยายตัวได้อย่างต่อเนื่องนะแต่เผชิญกับความเสี่ยงด้าน ทางด้านต่ำนะครับและความไม่แน่นอนสูงในระยะข้างหน้านะจึงต้องการ แรงสนับสนุนจากอัตราดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำนะอย่างต่อเนื่องนะเรียกว่าพอดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ทำให้หุ้นอสังหาริมทรัพย์ตัวเล็กหลายตัวนี้ต้องบอกเลยว่าแบบซิ่งจิ๊ดจ๊าดน่าดูนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันนะครับกับคุณธนพงษ์มีทองรายการ Make Money เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการ รอสายนะครับตรงนี้เรียกว่าเราจะมาพูดคุยถึงหุ้นมาเกมหุ้นร้อนๆบนกระดานแต่ละตัวว่ามีลีลามีความเผ็ดร้อนนี่เร่าร้อนเพียงใดซึ่งตอนนี้เองตลาดหุ้นไทยถือว่า มีการซื้อขายดัชนีอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหกจุดสองห้า จุดนะครับเพิ่มขึ้นสองจุดนะครับซึ่งวอลุ่มการซื้อขายก็เกือบ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทนะถือว่าเป็นอะไรที่มีความหนาแน่นนะครับตรงจุดนี้ก็ถือเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ลุ้นกันนะฮะตรงจุดนี้ในแง่ของภาพรวมเองนะหรือว่าตลาดหุ้นเองมีความ สดใสวันนี้เกมหุ้นหลายๆตัวต้องบอกว่าโอ้โหมากันแบบว่าเพิ่งมาเป็นวันแรกนั่นคือตัวของ เอ็ม วี พี นะต้องบอกเลยว่าวันนี้วอลุ่มเราเห็นแบบว่าซ้ายขวาอาจจะไม่หนาแน่นนะแต่เกมราคาต้องบอกเลยว่าตามนักเรียนต้องบอกราคาเนี่ยยิงไปถึงหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าตัวเล็กที่แบบว่าบวกค่อนข้างแรงคนที่บอกว่ามองดูกราฟอาจจะบอกว่าโอ้โหเสียวไส้ <laughs> จนถึงลำไส้ใหญ่นะแต่ว่าต้องบอกเลยว่าเกมมาแล้วนะตรงจุดนี้หรือว่าเปิดเกมแรงๆแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าก็ถือว่าเป็นการเปิดกระดานเปิดหน้าไพ่นะสำหรับการเล่นเก็งกำไรกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับหุ้นตัวของ เอ็ม วี พี นะซึ่ง เอ็ม วี พี ถือเป็นผู้ที่เป็นเกี่ยวพวกการจัดงาน organize ต่างๆตรงจุดนี้เรียกว่ามี รถนำนำเที่ยวตรงจุดนี้ไว้บริการนักท่องเที่ยวเรียกว่าการท่องเที่ยวเริ่มกลับมานะโอกาสของ เอ็ม วี พี ก็มาเหมือนกันตรงจุดนั้นนะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ติดตามกันนะครับผมนะในขณะเดียวกันวันนี้ก็มีข่าวสารออกมานะในส่วนของ เอส เอ นะฮะในส่วนของทางของคุณขจรสิทธิ์นะฮะสิ่งสรรเสริญนะถือว่าเป็นบิ๊กบอสของ เอส เอ นะก็บอกว่านะในช่วงเดือนมีนาคมต้องบอกว่ามีการเข้าไปซื้อหุ้นนะ เอส เอ ในสามครั้งเรียกว่าจำนวนเนี่ยกว่า ห้าสิบห้า ล้านหุ้นนะครับราคาเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ เจ็ด บาทถึง เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อหุ้นนะฮะเป็นเงินนี่เกือบ สี่ร้อย ล้านบาทนะในการที่ ผู้บริหารอย่างคุณขจรสิทธิ์ต้องบอกเลยว่านำร่องนะในการซื้อหุ้น เอส เอ นะซื้อตัวเองครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันไปว่าแกก็ต้องมั่นใจในธุรกิจนะว่ามีความแข็งแรงนะมีความสตรองอยู่นี่หรือว่ารู้แหละพูดง่ายๆว่าไม่งั้นคงจะไม่มีการซื้อ นะเรียกว่าซื้อ นะบนกระดานซื้อ Big Lot กันตรงจุดนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องเป็นความคืบหน้าในฝั่งของผู้บริหารนะของ เอส เอ อย่างคุณขจรสิทธิ์นะสิ่งสรรเสริญตรงจุดนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันซึ่งถือว่า เอส เอ ถือว่าเป็นหุ้นอสังหาอีกตัวหนึ่งที่ต้องบอกเลยว่ามีความต่างมีความแตกต่างก็ถือเป็นต้องมานั่งติดตามกันถ้าเกิดอยากรู้รายละเอียดนะว่าเอ๊ะว่า เอส เอ เนี่ยแตกต่างจากอสังหาตัวอื่นอย่างไรก็ต้องบอกเลยว่าเขามีการไปจับมือกับแบรนด์โรงแรมดังๆนะอย่างบันยันทรีอย่างไรพวกเนี้ยนะครับเรียกว่าทำทั้งสองส่วนทั้งขายแล้วก็ให้เช่าแล้วมีกึ่งโรงแรมด้วยก็ถือเป็นธุรกิจที่น่าจับตามองในอนาคตเองทางฝั่ง เอส เอ เท่าที่ติดตามข่าวนะก็มีแผนนะครับที่จะออกกองลีดตรงจุดนี้ครับผม ครับผม
ครับสื่อสายรอเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
เป็นหลายๆตัวที่ขยับขึ้นมาแล้วนะฮะช่วงนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรโชคอนันต์ครับจากสำนักข่าวHOONINSIDEครับคุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงศ์สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังรายการ Make Money ทุกท่านครับผม
ครับผมคุณประสิทธิ์แหมวันนี้ตลาดดูแข็งแรงนะแหมนึกว่าจะมีแรงสู้อยู่เรื่อยๆเลยลง
โอ้ นะเดี๋ยวว่าภาพรวมดูดูสตรองเอาเงี้ยนะแข็งแรงดูเทียบกับเอเชียนะแต่ถ้าเรามามองดูเกมหุ้นรายตัวต้องบอกเลยว่าตัวกลางตัวเล็กนี่ต้องบอกเลยจิ๊ดจ๊าดน่าดูเลย
อืม ใช่ ถูกต้อง
นะครับผมนะผมมองอีกหุ้นตัวหนึ่งผมว่าขนาดเข้าสู่ระดับสามแคชระดับสามนะอย่างซิมิโก้
ครับ อือฮึ
ใกล้ห้าบาทแล้ว
ครับ
อ่านะถ้าแบบไปยืนห้าบาทเกมจะเปลี่ยนเลยนะอ่าสเปดราคาเปลี่ยนเลยเอางี้แล้วกัน
ถูกฮะ ไล่แขกมาตั้งนานใช่ไหมซิลิโก้
โอ้โหเรียกว่าอยู่แดนแดนสนธยาระดับสามเอางี้แล้วกันนะถ้าคุณไม่มีเงินจริงๆเอางี้กันนะแบบโอ้โหเขามีเงื่อนไขเยอะแยะมากมายนะทั้งห้ามเน็ตห้ามโอ้สารพัดนะแต่เกมหุ้นสามารถแบบว่ายืนได้แล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคนมีกระตังจริงๆเอางี้แล้วกันเขาจะเล่นกันอ่ะพูดง่าย
ฮะ ฮะ ใช่ครับ
ๆนะครับเรียกว่าไม่สามารถเน็ตได้เนาะพูดง่ายๆก็ต้องซื้ออย่างเดียวนะผมว่าเวลาคนที่เขามีเงินจริงๆเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยคงดอกเบี้ยต่ำนะไม่รู้จะเงินไปไหนก็นะบางคนบอกเอาละนะเชื่อหมอและเทียนสีมงคลก็ต้องมาซื้อมาถือเป็นผู้ถือหุ้นของซิมิโก้ตรงจุดนี้
อืม ครับ
นะครับสำหรับซิมิโก้เองนะผมว่าแหมน่าจะถึงห้าบาทเนาะน่าจะน่าจะยืนได้ดูถ้าเกิดว่าแรงอัดมาแบบนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นของคนมีกระตังนะครับ
อือฮึ ใช่ครับ
นะถัดจากตัวของซิมิโก้นะมาหลักทรัพย์อีกหนึ่งตัวนะเอ
ครับ
อี ซี
ครับผม
วันก่อนนะโดนกกต.จัดการเรื่องคดีหุ้นปั่น
ครับผม
อ่านะฮะเรียกว่าอาจารย์ประพลนะเนาะพูดง่ายๆก็หลุดกระเด็นออกจากเก้าอี้ฝ่ายบริหารเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ราคาหุ้นต้องบอกเลยว่าในช่วงของวันจันทร์อังคารนี่แบบว่า
อือฮึ
อัสดงอะพูดง่ายๆนะแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยซึมซับหมดแล้วเปิดเกมใหม่เริ่มใหม่
ใช่
นะครับเรียกว่าใครที่เล่น เอ ซี นะนึกถึงคุณออมสินนะก็ชื่อถือเป็นชื่อมงคลเนาะ เออออมสินนะพูดง่ายๆนะได้ว่าหยอดกระปุกแล้วออมสินสะสมทรัพย์อ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
นะเขาเรียกว่าข้ามห้วยไปฝั่ง อี เอ นึกถึงหน้าสมโภชอาหุไนเอาไว้
ครับผม
นะเรียกว่าโอ้โหมีทั้งสมโภชตัวจิตจาดนะมีทั้งออมสินกระปุกออมสินก็น่ารักดีนะครับเกมหุ้นก็ถือว่ากลับมายืนหกสิบสตางค์หกสิบเอ็ด
ครับ
หกสิบสองสตางค์อีกครั้งหนึ่งถือเป็นอะไรที่ต้องมานั่งดูที่ว่านิวไฮที่สร้างมาล่าสุดเนี่ยนะตรงเจ็ดสิบเก้าตังค์เนาะแปดสิบตังค์นี่จะสามารถ
ครับ แปดสิบตังค์
ผ่านไปได้หรือไม่ นะผมว่าทุกอย่างมันซึมซับมันอยู่ที่โมเมนตัมอยู่ที่อารมณ์ของการเก็งกำไรแล้วแหละตรงจุดนี้สำหรับหุ้นของ
อืมใช่
เอ อี ซี เองนะต้องบอกเลยว่าโฉมใหม่มิติใหม่นะของ เอ อี ซี จะเป็นอย่างไรก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามเพราะเขามีการประกาศแนวทงแนวทางนะในการที่จะ
ครับ
จับ เอ อี ซี ใส่ตะกร้าล้างน้ำทำยังไงให้มันกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง <laughs> สำหรับตัวของ เอ อี ซี นะเรียกว่าคุณถ้าคุณซื้อคุณก็ต้องซื้อบนเครดิตของผู้บริหารนะพูดง่ายๆนะ
ใช่ครับต้องซื้อบนเครดิตของคุณสมโภชใช่ไหม
ถ้าเราแบบได้ยิงตรงๆหมัดตรงๆก็ต้องว่ากันอย่างนั้นแหละคุณธนพงศ์ นะคุณเมื่อคุณซื้อซิมิโก้คุณซื้ออะไรซื้อหมอนาเทียน
อ่าซื้อหมอละเทียน
อ่าซื้อเอ ซี ซื้อสมโพธิอ่ามีออมสินหยอดกระปุกด้วยโอ้โหเรียกว่า
อ่า ครับ
ชื่อมงคลนะพูด
เราต้องดูกันว่าเครดิตสองคนนี้ใครเจ๋งกว่ากัน
อ่าครับผมนะ
อ่า
นะถือว่าผมว่าเป็นเป็นโบรกเกอเรจนะหรือว่าเป็นอะไรที่น้องใหม่นะเลือดใหม่ต้องบอกเลยว่าเขาจะมา ปฏิวัติอุตสาหกรรมหลักทรัพย์นะอย่างไรก็เป็นที่ต้องมานั่งติดตามกันคุณธนพงศ์ นะสำหรับตัวของ
ครับต้องบอกนะถ้าถ้าถ้าเทียบกับราคาทั้งซีมิโก้แล้วก็ อ่า เอ อี ซี เนี่ยนะซีมิโก้นี่ราคาถูกกว่านะครับเพราะว่าราคาเขาอยู่แค่ประมาณสามเท่า book ในขณะที่ เอ อี ซี เนี่ย จะไปสี่เท่า book เข้าไปแล้ว
ครับผม
อ่าอันนี้ดูจาก book value นะท่านผู้ฟังถ้าดูจาก book value เนี่ย เอ อี ซี นั้นจะแพงกว่าซีมิโก้
อืมถูกหรือแพงมันอยู่ที่ใจ
ดูจาก book นะดูจาก book ถูก
<laughs>
บอกให้ท่านผู้ฟังตัดสินใจเอาเอง
เอ้ยนะเรียกว่าก็มีเงินก็แบ่งๆนะกระจายพอร์ตกันให้ดีๆนะเพราะว่าหุ้นรอบนี้ต้องบอกเลยว่าตัวกลางตัวเล็กของเขา
ครับ
แรงจริงๆนะเหมือนกับตัวของเค
ครับ
ดับเบิลยู เอ็ม อ่ะ
ครับผม
นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหล่าสุดเขาไปจับมือกับอะไรนะมหาลัยพระนครใช่ไหม
ใช่ครับ
นะ
ก็บอกแล้วว่าตัวนี้นี่ คือถ้าเราดูนะคุณประสิทธิ์ถ้าเราดูจากการที่เขาไปจับมือกับ partner กับพันธมิตรใครก็ตามเนี่ยนะ คือจับหนึ่งที่ก็หนึ่งเครื่องอ่ะ
อืมครับผม
จับหนึ่งที่ก็หนึ่งเครื่องอ่ะนี่ก็จับมาหลายที่แล้วนะก็หลายเครื่องอยู่นะผมว่ากำลังผลิตอยู่เลยแหละ
ครับผม
แต่ละพอถึงเวลาจริงๆเนี่ย จับแล้วไปวางเนี่ยเขาไม่ได้วางฟรีนะท่านผู้ฟังผมบอกให้ก่อนนะฮะ
อืม
เค ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยเขาไม่ได้วางฟรีคือจับมือกับมหาลัยเนี่ยก็คือเป็นการให้รู้กันว่าเอาน่ะ เดี๋ยวต้องมีเครื่องไปวางอ่ะเพื่อให้ทางมหาลัยนั้นได้ทำการสกัดแล้วก็เอามหาลัยก็จะเอาสูตรพวกนี้เอามาเอามามาเอามาคิดเอามาทำอะไรอันนั้นแล้วแต่นะครับทั้งหมดนี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างกันนะครับในเบื้องต้นนั้นอาจจะยังไม่ได้มีอะไรนะแต่พอถึงไปสักพักหนึ่งระยะหนึ่งนะ ก็ต้องคิดกันในเชิงพาณิชย์แล้วล่ะในเบื้องต้นนี่เป็นการจับไม้จับมือก่อนแล้วก็ตกลงกันว่าจะพัฒนาอะไรอันนี้เล่าให้ท่านผู้ฟังนั้นได้เข้าใจธรรมชาติของการทำงานของการทำธุรกิจนะครับ
ครับผมพอเขาไปผนึกกับมอเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะกับดัตโค
ใช่ครับ
ดัตโคนะคอนสตรักชั่นเรียกว่าศึกษานำกัญชามาใช้ในวงการแพทย์คุณธนพงศ์
อ่านี่แหละอันนี้แหละเป็นเรื่องที่ท่านผู้ฟังต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับในเบื้องต้น นะฮะเขาก็ จะ ไม่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้คิดตังกันแต่พอถึงเวลาที่ต้องทำในเชิงพาณิชย์นั่นแหละครับเขาจะเริ่มคิดตังกันแล้ว
ครับผมของพวกนี้ก็มีระยะเวลาเนาะเรียกว่าสามปีอะพูดง่ายๆในการศึกษาในการอะไรพวกนี้เพราะว่าการวิจัยกัญชาเพื่อมาใช้ประโยชน์ในการแพทย์ผมว่าเป็นอะไรที่ แหมเรื่องของการแพทย์ต้องบอกเลยถ้าเกิดว่าดีจริงนะผมว่าโอ้เป็น
ครับ
ธุรกิจที่ทำเงินแบบว่าเนื้อๆนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับใช่ครับ
นะ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเพราะ เค ดับเบิลยู เอ็ม ถือว่าเรียกว่ามีเรื่องของเครื่องสกัดนะเนาะเออเออมีเครื่องสกัดนะดัสโก้เนี่ยมีเงินแหล่งเงินทุน
ครับ ครับ
นะมีแหล่งเงินทุนมีในขณะที่ทางด้านของราชมงคลพระนครจะเป็นผู้ศึกษาวิจัยและพัฒนาสาสารสกัดจากกัญชาเรียกว่าเป็นการผนึกกำลังกันเรียกว่าทั้ง เครื่องนะทั้งวิจัยทั้งเงินทุนว่ามีความพร้อมมาพูดง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นก้าวใหม่เป็นมติใหม่ของ
ครับผม
เค ดับเบิลยู เอ็ม อีก
ครับ
อีกส่วนหนึ่งผมว่ายังคงมีเรื่อยๆนะที่แบบว่าคนที่อยากจะเข้ามาจอยเข้ามาร่วมมือกับ เค ดับเบิลยู เอ็ม คุณธนพงศ์
เอาคือระหว่างการนำเข้ากับมาหา เค ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยผมว่าหา เค ดับเบิลยู เอ็ม นั้นมันมันดูไวกว่าไงคุณประสิทธิ์ ศักยภาพก็ดีกว่าแถมต้นทุนการผลิตก็ถูกกว่าท่านผู้ฟังจำได้นะครับผมได้อธิบายเรื่องของต้นทุนการผลิตให้ท่านผู้ฟังได้รับทราบกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในรายการวิทยุที่เป็นช่วงกลางวันหรือว่าที่เราไลฟ์สดกันเมื่อคืนเปรียบเทียบให้ท่านผู้ฟังได้เห็นภาพแล้วว่าถ้าเป็นเครื่องสกัดจากต่างประเทศนั้นต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะของในประเทศนี้ต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ท้ายที่สุดครับทุกคนเป็นอันรู้กันว่าไอ้ ซี บี ดี ที่สกัดออกมาเนี่ย มันมีราคาแพงมากถ้าต้นทุนถูกกว่าถูกกว่าเท่านึงอ่ะ ราคามันก็จะถูกลงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำในเชิงพาณิชย์มันก็ง่ายขึ้น
ครับผม
อือฮึ
นะอ่ะมาถึงหุ้นอีกหนึ่งตัว นะเรียกว่าเราต้องเอาแบบทั่วหน้าหน่อยโอ้เจ็ดอัพเจ็ดอัพ
ครับ เอาเซเว่นอัพนะ
เออล่วงผอยเลยนะ
เอ้าก็ ข่าวที่ปล่อยกันมาดันไม่ใช่ของจริงเนี่ยก็ร่วงสิ
โอ้เจอแบบปฏิเสธแบบไร้เยื่อใยนะเอางี้แล้วกันนะ
อ่าอ่ะแล้วเอ้ยจริงๆแล้วเขาก็ไปแตะบาทแล้วนะถือว่าถึงเป้าแล้วนะ
โอ้บางคนแบบเขาฝันเลยมันบอกเฮ้ยสองบาท
<laughs> ไปแตะบาทอยู่เมื่อวานนี้ไง
เออก็ถือว่ามาแปลกมันก็บอกก็แตกความฝันน่ะนะเดี๋ยวเหมือนกับเราแบบว่าคุยกันแบบยาวๆนะแบบกระซิบกระซิบกันมันมันเพี้ยนน่ะพูดง่ายๆ
ครับครับผม
นะแต่ถือว่าเขามาฝั่งฝันเขาฉลองกันไปแล้ว
ครับ
นะคุณธนพงษ์เห็นนี่นี่เขาฉลองอะไรกันน่ะ
<laughs>
<laughs>
ไปวันเดียวกันใช่ไหม
ไปวันเดียวกันเลยเห็นประจันหน้าโอ้ยใครไม่คุ้นหน้าเลยมันนึกนี่โอ้เฮ้ยอย่างที่อาจารย์นิดบอกเลย เออนั่งหันหน้าออกนอกประตูเลย <laughs> น่าจังงังเลย <laughs> แหม สงสัยแบบว่าเคยเคยได้ ทางเสียงไงแต่ตัวจริงเนี่ยอาจจะแบบว่าต่างคนต่างไม่แน่ใจอ่ะพูดง่ายๆนะ
ครับ อือฮึ
แต่ก็รู้ว่าแต่ก็ถือว่าเฉลิมฉลองไปแล้วเนาะฝั่งของ
ครับ ครับผม
เจ็ดอัพนะก็
ครับ
แสดงความยินดีด้วยนะครับร่ำรวยกันทุกคนนะฮะในขณะที่ชาวดอยก็มากมายก็ นั่งรอเฝ้าดอยกันต่อไปนะเรียกว่ามีบ้านบนดอยอีกหนึ่งหลังก็คงไม่แปลกประหลาดอย่างไร <laughs> นะฮะอ่าถัดจากเจ็ดอัพนะมาถึงหุ้นอีกตัวหนึ่งคุณธนพงษ์
ครับ
แม่วันนั้นเราก็คุยกันนะพูดง่ายๆนะ บีอะไรนะบอมห้าสองอ่ะ
วีห้าสิบสองฮะคุณประสิทธิ์
อืมโอ้วันนี้รากนะรากเหมือนกับ turnaround นะกลับกลายเป็นอยู่เป็นอีกภูหนึ่งอีกดอยหนึ่งแล้วนะเรียกว่าไปไกลถึง ห้าสิบสามตังค์นะเรียกว่าตอนนี้อยู่ที่ ห้าสิบตังค์นะเรียกว่าบวกไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดูที่ว่าเรียกว่าก็ มุกเดิมธีมเดิมนะ turnaround นะเห็นว่าจะไปขายยาปวดหายยาทันใจมั้งคุณธนพงษ์
ครับผม
นะ บี ห้าสิบสอง ตรงจุดนั้นไม่ได้เล่นกันมานานนะวันนี้ volume นะอาจจะไม่เยอะนะเทียบกับหุ้นตัวอื่นแต่สำหรับตัวของ
ครับ ครับ
บี ห้าสิบสอง เนี่ยถือว่าเยอะ
ครับ
นะแต่ว่า เยอะก็เยอะในส่วนของ บี ห้าสิบสอง เป็นอะไรที่ ต้องมาดูด้วยว่าเขาจะมี story อะไรแบบว่าเรียกว่านอกจาก turnaround นะจะมีอะไรแบบเด็ดๆก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะสำหรับ บี ห้าสิบสอง หรือว่า
อ่า ก็ต้องดูว่าเขาจะจับอะไรใส่เข้ามา
นานๆที ครับผมนะ
อ่าจับธุรกิจอะไรใส่เข้ามาบ้างแล้วก็แนวโน้มธุรกิจนั้นดีไหมแต่หลักๆแล้วเห็นว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ถ้าเป็นส่วนใหญ่นะคุณประสิทธิ์
ใช่ครับผมนะเรียกว่าออนไลน์ก็เป็นไปด้วยความฝัน นะเรียกว่าเป็นหุ้นแห่งความฝันแล้วกันนะเรียกว่าตื่นเช้ามา
อ่า
ล้างหน้าไก่เอ้ยล้างหน้าแล้วก็ความฝันก็หายไปแล้ว
ครับถ้าคุณคิดว่านะฮะออนไลน์เนี่ยมันจะมาอ่านี่ก็คุณก็พิจารณาเอาเองนะครับซึ่งซึ่งเราก็ผมก็ว่าเราก็ค่อยๆได้ข่าวเขาออกมาแหละฮะคุณประสิทธิ์
ครับผม
อ่าเรายังไม่ได้เห็นอะไรที่มีความชัดเจนมากไปกว่านี้อ่าตอนนี้ก็ราคาหุ้นก็ตอบรับแล้วนะครับแต่ว่าจะตอบ้รับมากน้อยแค่ไหนเรายังไม่รู้
นะ โอ ก็ถือว่าวิ่งมาแล้ววิ่งมาตั้ง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ถือว่ารับรับไปแล้วมั้งนะ
อืม
นะทราบทราบมาว่าเห็นเขามีการเรียงเนื้อหาเรียงสตอรี่กันแล้วอะ
ครับผม
นะก็ดูดิว่าเขาจะปล่อยข่าวในช่วงเดือนหน้านี้เป็นในรูปแบบไหน
หลังประชุมผู้ถือหุ้นนะฮะคุณประสิทธิ์จะจะได้เห็นื
อ ม
ความคืบหน้าโปรเจกต์ต่างๆของ
นะ
บี ห้าสิบสอง
ครับผมนะต้องดูเอางี้กันนะด้วยว่าบางคนแบบเฮ้ยฟังสตอรี่ฟังโปรเจกต์รอฟังนะฮะเรียกว่าอาจจะเจอหนังเน่าหรือหนังดีก็ได้นะก็ต้องมา
อ่า อ่าเราตอบไม่ได้อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเราตอบเราไม่สามารถตอบได้ว่าหนังดีหรือไม่ดีหนังที่เขาจะประกาศออกมานะครับแต่มีแน่ๆฮะมีแน่ๆ
ครับผม อ่ามีแน่ๆนะบรรทัดบรรทัดสุดท้ายนะคุณธนพงศ์นะเกมหุ้นจะเป็นอย่างไรทุกๆตัวนะครับ
อ่า ครับผม ครับ
กำไร จุดจบของราคาอยู่ที่กำไรคุณธนพงศ์ท่านผู้ชมผู้ฟัง
ครับผม
นะถ้าเกิดกำไรมีนะเกมหุ้นก็พร้อมที่จะคึกครื้นบันเทิงใจ
ครับ
ถ้ายังกำไรยังเป็นห่วงเรื่องของอนาคตเรื่องของจินตนาการ
ครับ ครับ
นะครับเราก็ควรอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะ
ครับผม
อ่าต้องเราต้องดึงกันเองด้วยนะฮะเรียกว่าต้องเตือนกันเองกระตุกกันเองนะฮะเรียกว่าเราอย่าไปเพลิดเพลินกับแสงสีนะเหมือนสาวน้อยต่างจังหวัดที่เดินทางเข้าสู่เมืองกรุงนะเห็นแสงสีเห็นแสงไฟแล้วหลงระเริงกับชีวิตตรงจุดนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะครับในเงสเนี่ยอันนี้ก็พูดพูดถึงหุ้นในหลายตัวเนาะพูดง่ายๆคงไม่ได้แบบไปโฟกัสแค่
อ่าอ่า
บี ห้าสิบสอง ตัวเดียว นะครับถัดจาก
ครับ
บี ห้าสิบสอง คุณธนพงศ์
ครับ
นะฮะวันนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นอีกหนึ่งตัวต้องบอกเลยว่าแรงอย่างต่อเนื่องชอทวี
ครับ สอทวีครับอืมมีอะไรครับ
อืม ซี เอช โอ อ่ะพูดง่ายๆโอ้โหมาแบบเงียบๆอ่ะ
ครับ อืม
เออเราไม่ได้เห็นแบบว่าความ เรียกว่า มโหรสพนะมีทั้งดีดสีตีเป่านะของชอทวีต้องบอกเลยว่าแรงจริงๆ
โอ้สองวันวันนี้
ครับผม
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออนะ สังเกตไหมว่าเฮียจึงหรือเสี่ยจึงเนี่ยแกไม่ได้เล่น Facebook มานานแล้ว
ครับ
เดี๋ยวแกยุ่งแกทำงานอยู่
ครับผม
<laughs> ที่ผ่านมาแกจะชีวิตแกจะหลั่นล้า <laughs> ดูเนี่ย
โอ
โอ้้ย
เจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบสตางค์นี่ต้องยืนให้ได้เลยนะ
นะ
อืมถ้ายืนไม่ได้นี่
แม่เอา
ไปเลยนะเนี่ย
เอาหน้ามาแบบนี้ถือ
นี่ดูนี่ดูตามกราฟนะดูดูตามกราฟ
ดูเอาดูตามกราฟใช่ไหมฮะ
ใช่นี่ดูตามกราฟขึ้นมาที่ชนที่เจ็ดสิบตังค์
ครับผมเรียกว่า
เป็นจุดที่เขาเคยพักมาก่อน
อืม
เขาเคยขึ้นมาพักตรงนี้นะแล้วยืนไม่ได้แล้วก็ร่วงลงมา
ครับผมนะถือว่าเอาใจช่วยนะเอาใจช่วยนะขอให้หุ้นแบบว่า
ครับ
แม่นะสมหวังดั่งใจคิด อืม
ครับ
นะฝ่าไปให้ได้นะทะลุมิติไปให้เอาแบบว่าสุดปลายนิ้วสุดปลายทางไปเลยสำหรับชอทวี
ครับผม
นะครับก็ถือเป็นหุ้นนะต้องบอกว่าเป็นหุ้นตัวไซส์กลางไซส์เล็กนะเรียกว่าจี๊ดจ๊าดตาม กระแสนะผมว่าเรื่องราว หลายๆอย่างมันผ่านอะไรที่แบบว่าเลวร้ายไปเยอะแล้วแหละปีนี้ก็น่าจะลืมตาอ้าปากได้ในในชั้นเชิงของการทำมาหากิน
ครับผมไป กับคุณประสิทธิ์ทิ้งท้ายเลยครับ
ครับผมนะในเมื่อหุ้นเก็งกำไรตัวเล็กตัวน้อยมาแบบนี้นะอยากได้ตังค์ก็ต้องเสี่ยงโชคแต่ต้องถูกตัวนะครับผม
ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์ครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของสำนักข่าวHOONINSIDEครับวันนี้
ครับผมนั่นคือการพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองนะถือว่าเป็นผู้จัดรายการ Make Money ที่อยู่ในแวดวงของตลาดหุ้นมาอย่างยาวนานนะถ้าเกิดว่าอยากติดตามนะทั้งผมทั้งคุณธนพงษ์เนี่ยคุยกันนะสามารถติดตามได้ทั้งทุกวันอังคารและก็วันพุธของทุกสัปดาห์นะครับเรียกว่าก็จะมาพูดกันถึงหุ้นรายตัวเกมหุ้นแต่ละตัวมีฉากหน้าฉากหลังอย่างไรนะฟังแล้วก็ต้องไปตัดสินใจพินิจพิจารณากันเอาเองครับผมสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.วันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม